อันนี้พี่อ้อยแบ่งใส่กล่องเล็กมานะคะ สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะป่วยกี่วันเนาะ เราไม่กล้าเอากล่องใหญ่ขึ้นมานะคะ ตัวนี้นะคะพี่อ้อย เสบียงที่จะเตรียมเอาไว้นะคะ หลังผ่าตาเนาะ เพื่อจะได้มีทานนะคะ ก็มาใช้ในงานนี้ก่อน นะคะ มาใช้ตอนป่วยโควิดนี้ซะ นะคะ ฮับเส็งนะคะ พี่อ้อยชอบทานฮับเส็งเนาะ หลายๆคนบอกว่าเขาติดไฟได้ติดไฟได้ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นขนมปังกรอบนะคะ ในเนื้อขนมปังเขามีเขามีน้ำมันนะคะ ไม่ใช่เขาเอากระดาษมาทำนะคะ อย่าไปเชื่อนะคะ ไม่จริงนะคะ ฮับเส็งเนี่ยมีอายุการผลิตโรงงานเขาผลิต ขนมปังตัวนี้ขายมานานมากแล้วนะคะ อย่าไปลิเครดิตเขาเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ของเขามีคุณภาพมากๆเลยนะคะ สำหรับ เอาไว้ทานนะคะ ตัวนี้จะไม่มีน้ำตาลนะคะ พี่อ้อยก็ทานไม่ได้เยอะนะคะ ตัวนี้ก็จะทานแค่สองชิ้นเหมือนกันนะคะ ก็จะไม่ทานเยอะนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแป้งเนาะ ถึงตอนนี้พี่อ้อยอ่าเบาหวานจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ น้ำตาลดี ระดับน้ำตาลดี พี่อ้อยตอนนี้ผลดีทุกอย่างเลยนะคะ คุณหมอก็จะให้พี่อ้อยหยุดยาแล้วนะคะ แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองควบคุมตัวเองเนาะ สมัยก่อนเนี่ยทำอะไรก็ไม่ได้ระวังตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินเรื่องรสชาติเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะ อะไรก็ไม่รู้ละขอให้ถูกปากเอาไว้ก่อน ต้องเปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ทุกวันนี้นะคะ สุขภาพต้องมาก่อนนะคะ ถ้าร่างกายเราไม่ดีนะคะ เป็นโรค เจ็บป่วยขึ้นมานะคะ คนที่ลำบากก็คือตัวเราแล้วก็ลูกที่จะต้องมาคอยดูแลเราเนาะพี่อ้อยป่วยมาเนี่ยลูกดูแลตลอดนะคะ ลูกก็จะพาไปหาหมอ อ่าหาข้าวให้ทานนะคะ ข้าวก็จะเป็นข้าวที่เป็นข้าวต้มนะคะ พี่อ้อยจะมีทำ อ่าตัวผักกาดเอ จะมีซื้อผักกาดดองไว้เนาะ ซื้อผักกาดดองไว้เป็นโหลๆเลย แล้วก็ จะมีอ่าตัวกระเทียมดองที่พี่อ้อยทำไว้นะคะ ตัวนั้นนะคะ ก็ ตอนก็ได้มาทานตอนนี้เนาะ <laughs> ของทุกอย่างพี่อ้อยบอกแล้วว่าพี่อ้อยเตรียมเตรียมเอาไว้จริงๆเลยนะคะ คือเตรียมเอาไว้ตอนที่จะไปผ่าตาจริงๆเลยนะคะ ก็ต้องมาใช้ตอนนี้นะคะ ก็มันจำเป็นนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ มันจำเป็นก็ตอนนี้ก็ตอนนี้เนาะ อะไรก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่ เพราะว่าก่อนผ่าตาพี่อ้อยต้องไปเจาะเลือดนะคะ ไปเจาะเลือดดูอีกทีนึงนะคะ น้ำตาลห้ามเกินหนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นอีกหนึ่งอาทิตย์ก็ไปผ่าตา ก็วันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะคะ ฮับเส็งตัวนี้อร่อยนะคะ ตัวนี้เป็นรส ทำรสดั้งเดิมนะคะ ถ้าเป็นรสผักเขาจะมีน้ำตาลเนาะพี่อ้อยว่าไม่อร่อยนะคะ สู้ตัวนี้ไม่ได้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เขาติดตามนะคะ แล้วก็รับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ